สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกันในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรกันค่ะ ผลผลิตทางการเกษตรนะคะ หมายถึงสิ่งที่ได้มาจากการทำเกษตรกรรมค่ะ อาทิเช่น การปลูกผักนะคะ การเลี้ยงสัตว์ค่ะ หรือจะเป็นการที่เราเลี้ยงสัตว์นะคะ ไว้เป็นการใช้แรงงานก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เรามาดูงานเกษตรนะคะ แต่ละประเภทนะคะ ที่ให้ผลผลิตนะคะ มีดังนี้นะ หนึ่งนะคะ การเลี้ยงไก่ค่ะเด็กๆ การเลี้ยงไก่นะคะ สิ่งที่จะได้รับนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือเนื้อไก่นะคะ ถัดมาค่ะเด็กๆ ก็จะเป็นในเรื่องของไข่ไก่นะคะ ที่เด็กๆสามารถนำมารับประทานได้นะคะ ถัดมาค่ะ อย่างที่สองนะคะ จะเป็นการปลูกผักสวนครัวค่ะ ในการปลูกผักสวนครัวนะคะ สิ่งที่จะได้รับนะคะ อาทิเช่น ถ้านักเรียนนะคะ ปลูกคะน้าเด็กๆก็จะได้คะน้านะคะ หรือจะเป็นแครอทนะคะ หัวไชเท้า มะเขือนะคะ ถั่วฝักยาว หรือกระทั่ง ผักบุ้งนะคะ เด็กๆสามารถที่จะนำมาบริโภคได้นะคะ หลังจากที่เราบริโภคแล้วเหลือนะคะ เราก็สามารถนะคะนำไปขายได้อีกนะคะ ก็จะเกิดรายได้ขึ้นมาค่ะ ถัดมานะคะ ประเภทถัดมานะคะ คือการเลี้ยงปลา ปลานะคะเด็กๆ สิ่งที่จะได้รับนะคะ คือเนื้อปลานะคะ เอาไว้บริโภคเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาค่ะนักเรียน งานการเกษตรผสมผสานนะคะ เรามาดูจากรูปกันนะคะ การผสมผสานนะคะ ก็คือการที่เรานะคะเลี้ยงสัตว์และปลูกพืชนะคะ ในที่ดินเดียวกันนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะได้รับนะคะ ก็จะมีกล้วยนะคะ ใบตอง ไข่เป็ดนะคะ หรือถ้าเราเลี้ยงอย่างอื่นด้วยนะคะ อาจจะมีเลี้ยงวัวนะคะ ปลูกอย่างอื่นอีกด้วย เราก็จะได้ผลผลิตในด้านอื่นไปด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรามารู้จักเกี่ยวกับงานเกษตรในประเภทต่างๆไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ